คุณผู้ชมครับขยับไปดูเรื่องของหมอปลากันบ้างฮะอย่างที่เกริ่นเอาไว้ตั้งแต่ต้นเริ่มต้นในเบรกแรกเลยแล้วกันฮะบรรยากาศเมื่อวานนี้ไปที่วัดใหม่พรหมพิราม
ค่ะ อืม
ก็พาทีมงานไปแล้วก็มีชาวบ้านมีผู้นำชุมชน ซึ่งอย่างที่เกริ่นเอาไว้นะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเจ้าอาวาสท่านก็ยอมรับ1 คือเรื่องป้าย
ค่ะ อืม
ที่ตั้งขึ้นมา แล้วก็2เรื่องการดื่มเหล้า แล้วก็3เรื่องของการฉันหมูกระทะ แล้วก็บอกขอเวลา3วันพิจารณาสึกครับ เมื่อวานนี้ครับนายจิรพันธ์เพชรขาวหรือว่าหมอปลาครับ หมอปลาพร้อมคณะเดินทางไปที่วัดใหม่พรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลกครับไปพบกับพระครูธีรสารกิจจาธรนะฮะ พระครูธีรศักดิ์กิจจาธรเจ้าอาวาสวัดใหม่พรหมพิรามหลังจากที่ทราบว่ามีประเด็นเรื่องของการขึ้นป้ายต่อต้าน ว่าไม่ให้หมอปลาเข้ามายุ่งเกี่ยวกับวัด ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกับวงการสงฆ์ ทีนี้พอไปเจอกันแบบนี้ครับเนี่ยฮะก็จัดที่จัดทางพูดคุยกันถึงเรื่องที่เกิดขึ้นจากการพูดคุยเจ้าอาวาสท่านบอกขออภัยหมอปลา
ค่ะ
โดยยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมแล้วตนเองก็คือเจ้าอาวาสนะครับท่านบอกว่าตนเองเนี่ยได้ปลงอาบัติไปแล้ว
ค่ะ
ส่วนเรื่องของการดื่มเหล้าแล้วก็ฉันหมูกระทะในวัดเนี่ยนะครับ เมื่อวานนี้ท่านก็ยอมรับนะฮะก็ฟังดูเสียงอ่อยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็ยอมรับบอกว่าทำจริงแต่ว่านานมาแล้ว
อืม
หลังจากนี้ขอเวลาได้ไหมขอเวลา3วันเพื่อพิจารณาตัวเองว่าจะลาสิกขาหรือไม่
ค่ะ
แล้วก็ยังต้องขึ้นอยู่กับทางเจ้าคณะชั้นปกครองในการพิจารณาอนุญาตด้วยครับ
อืม
คงต้องปรึกษาทางท่านพระผู้ใหญ่เนาะ หาทางออกให้อีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม แล้วแต่เราบอกเขาไปแล้วว่าเรา จะสึกเหรอครับ
จะสึกภายใน3 วัน
อืม แล้วทาง กลุ่มชาวบ้านเขาพอใจไหม เขา
เขาก็พอใจเขาพอใจนะ
ยอมรับไหม อืม
พอใจที่ว่า อาตมาเนี่ย <coughs> จะสึกภายใน3 วันคงต้อง
ส่วนทางผู้ช่วยเจ้าอาวาสนะครับพระบุญมาสุจินโนนะครับบอกว่าถ้าหากเจ้าอาวาสลาสิกขาเนี่ยหลวงพ่อก็จะลาสิกขาด้วยครับเพราะว่าเห็นว่าเจ้าอาวาสเนี่ยเป็นพระดี
อืม
เรื่องเก่าก็คือเรื่องเก่า
ค่ะ
เมื่อให้โอกาสพระได้แก้ตัวแล้วไม่ควรจะขุดขึ้นมาอีก
อืม
คืออย่างนี้คุณผู้ชมเรื่องเก่าก็คือเรื่องเก่าเนี่ยหมายถึงเรื่องของการดื่มเหล้า
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ย้อนไปเมื่อ3ปีเคยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น
อืม
มีการดื่มเหล้ายามวิกาล
ค่ะ
ชาวบ้านเขาทราบข่าวชาวบ้านเขาจับได้แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเหมือนตกลงกันคุยกันแล้วก็ให้โอกาสกัน
ค่ะ
นะครับแต่ชาวบ้านบอกว่าอ้าวแต่ทำไมกลับมาทำอีก
อืม
เพราะว่าก็มีรายงานข่าวอย่างที่เราทราบกันว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวออกมา 2-3 วัน
ค่ะ
ว่า ดื่มครั้งสุดท้ายคือ1 พฤษภาคมที่ผ่านมา
ใช่คือชาวบ้านเขาก็ถามนะคะหลวงพ่อที่บอกว่าดื่มนานแล้วเนี่ยเมื่อไหร่หรอหลวงพ่อก็พูดด้วยเสียงเบาๆบอกว่า1 พฤษภาคม แบบนี้แหละก็กลับมาเป็นประเด็นอีกนะคะ
นี่ฮะ ครับ
ทีนี้เหมือนที่บอกไปว่าเมื่อวานชาวบ้านเขาก็ไปอยู่กันเยอะแล้วก็มีสื่อมวลชนเยอะทางฝั่งของชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยพอหลังจากที่เขาฟังหมอปลาฟังพระคนนี้นะคะที่เขาพูดเนี่ยเขาบอกไม่ขอแสดงความคิดเห็นค่ะกรณีที่เจ้าอาวาสขอเวลา3 วันเพื่อพิจารณาว่าจะลาสิกขาหรือไม่ขณะที่บางคนไม่เชื่อนะคะบอกว่ายังไงก็ไม่เชื่อไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าอาวาสจะลาสิกขาจริงค่ะ
ความคิดของป้านะว่าไม่ลา
อืม ป้าไม่คิดว่าจะไม่ลา
ไม่ลา
เพราะอะไรครับ
โอ้มันเรื่องมันเยอะ มากกันนี่เขายังไม่ลาเลย
อ๋อ มากกว่านี้ก็ยังไม่ได้ออกเลยใช่ไหม
มันเรื่องเยอะกว่านี้เขายังไม่ออกเลย
เนี่ยฮะ เจ้าอาวาสท่านบอกว่าขอเวลา3 วัน
ค่ะ
หลังจากที่ชาวบ้านบอกว่าจะไม่มีการขับไล่แต่ว่าให้ท่านเนี่ยได้พิจารณาตัวเอง
ค่ะ
ทีนี้ก่อนหน้านี้ครับเลขานุการเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกครับก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนเจ้าอาวาสเพราะเห็นว่าแสดงความคิดเห็นส่วนตัวสู่สาธารณะในพื้นที่วัดเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสมก็คือเรื่องของป้าย
ค่ะ
เพราะว่าท่านบอกว่ามีข้อมูลข้อความส่งมาทางไลน์ข้อความบนป้ายไม่ได้คิดเองแต่ว่ามีความคิดเห็นส่วนตัวที่สอดคล้องกันก็เลยตัดสินใจทำป้ายนี้ขึ้นมา
ค่ะ
ส่วนข้อเรียกร้องเรื่องของการดื่มเหล้าและฉันหมูกระทะรวมไปถึงยังมีประเด็นเรื่องสีกาด้วยเนี่ยนะครับทางเจ้าคณะอำเภอก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อสอบสวนข้อเท็จจริงเพื่อให้ได้ข้อเท็จจริงก่อนที่จะรายงานให้กับเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกได้รับทราบเพื่อดำเนินการในขั้นตอนต่อไปหลังจากนี้ ทีนี้ก็ต้องจับตาว่า3 วันที่ท่านว่าเนี่ย
ค่ะ
ท้ายที่สุดแล้ว3 วันข้อสรุปจะเป็นยังไงนะครับ
3 วันนะคะเดี๋ยวรอฟังอีกที